มาแล้วมาแล้วปากตลาด
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่สองของรายการแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยที่กำลังเปิดฟังเราอยู่ตอนนี้ก็
ค่ะ
น่าจะเจอรถติดกันบ้างแล้วนะตีห้ามันเริ่มติดแล้ว
หุยเดี๋ยวนี้ติดตั้งแต่ตีห้าเลยเหรอ่
ใช ตีห้าบางคนนี่นะออกจากบ้านแต่ตีสามตีสี่มาทำงาน
โอ้ตาย ก็เหมือนพวกเราไง
งานตอกบัตรแปดโมงแต่พวกเราจัดรายการตีห้าไงบางคนตอกบัตรแปดโมงแต่ต้องออกจากบ้านตีสี่ตีห้า
ออกบ้านตีสามเหรอ เฮ้ยชีวิต
ไม่พี่เขาแวะกินโจ๊กก่อน <laughs> มาที่เรื่องราวความเค็มกันบ้างนะฮะก่อนจะไปที่เรื่องของไตวายมาที่เรื่องราวความเค็มในน้ำประปา
เจ้าคัพเค้กนี่ อ๋อ
ความเค็มในน้ำประปาป้า
ความเค็มในน้ำประปาต้องต้องอธิบายสาวความนิดนึงก็คือมัน
โอ้โห
มันเกิดจากน้ำจากทางตอนเหนือมันไม่ไหลลงมามากพอที่จะดัน
ใช่แล้ว
เอาน้ำจากปากแม่น้ำลงทะเลเพราะฉะนั้นน้ำทะเลมันก็ไหลย้อนขึ้นมาอย่างนี้
ใช่ครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะฮะเขาบอกว่ามีการไปตรวจวัดค่าความเค็มของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีสูบน้ำสำแลจังหวัดปทุมธานีพบว่าปริมาณความเค็มและระยะเวลาการหมุนเข้ามาของน้ำทะเลเนี่ยมีมากขึ้น
อืม ค่ะ อ
และก็สูงขึ้นืเรื่อยๆนะฮะบอกว่าช่วงเวลาของน้ำเค็มที่เกิน
ม
ศูนย์จุดสองห้า กรัมเกลือนั้นในหนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะมีแค่ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น
ค่ะ
แต่ในช่วงไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมาปริมาณความเค็มในแม่น้ำยาวนานมากขึ้นคือเค็มติดต่อกันเกือบทั้งวันหรือ ยี่สิบสอง ชั่วโมงแต่ช่วงเวลาในการผลิตน้ำจืดมีการผลิตได้แค่สองชั่วโมงเท่านั้น
เออเออเออ
คือน้ำเค็มอ่ะยี่สิบสองชั่วโมง
จ้ะ
เราเอาน้ำผลิตน้ำจืดได้แค่สองชั่วโมงเพราะฉะนั้นความเค็มมันยังคงอยู่ในน้ำประปาป่ะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติไงน้ำขึ้นน้ำลงดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรมมันดึงน้ำก็เรียกน้ำเป็นน้ำตายเนี่ย
อืม ใช่ครับ
เออถ้าแบบพวกพี่น้องเกษตรจะรู้คือถ้าน้ำเป็นน้ำตายปุ๊บต้องกักน้ำคุมน้ำมีประตูน้ำเล็กๆเห็นไหมเขาเรียกอะไรวะป้าจำไม่ได้อะ
เขาเรียกกันเลยวะ
เรียกอะไรอะ
คุณผู้ชมถ้าทราบหรือส่งมาบอกหน่อย
ที่ที่ท้องร่องอะที่ท้องร่องมันมีปิดปิดอะประตูน้ำอะ
เออประตูน้ำใช่ก็มีการเป็นห่วงด้วยนะฮะบอกว่า
แต่เขาเรียกศัพท์เฉพาะนะ เออ สมองดับ
เป็นห่วงว่า
จำไม่ได้
เป็นห่วงว่าแนวโน้มจะขาดแคลนน้ำมากขึ้นรวมถึงจะมีอันตรายจากการดื่มน้ำที่มีส่วนผสมของเกลือมากเกินไปเขาบอกว่าหากร่างกายคนเรานะฮะกินเกลือเกินวันละห้ากรัมต่อลิตรร่างกายจะมีปัญหาทันทีคือคนปกติทั่วไปจะดื่มน้ำวันละอย่างน้อยสองลิตรหรือคิดเป็นเก่ลือสองกรัมไม่รวมเกลือที่ได้รับจากการอาหารอื่นๆนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คือการใช้น้ำของโรงพยาบาลที่มีพื้นที่ติดทะเลแล้วก็แม่น้ำที่น้ำทะเลหนุนขึ้นโดยเฉพาะนครปฐมฉะเชิงเทราสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการปราจีนบุรีที่เขาต้องนำน้ำพวกนี้มาปรุงอาหารให้กับคนไข้ถ้ามันมีส่วนผสมของความเค็มมากขึ้นคนไข้กินเข้าไปยังไงแล้วแทนที่จะรักษาหาย
เออ อืม ใช อืม เออ ค่ะ ค่ะ อืม หนักกว่าเดิม
เป็นหนักกว่าเดิม
อีกอย่างหนึ่งระบบการกรองน้ำแบบอะไรเขาเรียกอะไรนะ reverse osmosis น่ะหรือว่า
ยา
อาร์ โอ อ่ะไอ้ตู้กดน้ำที่เราเขาต่อท่อจากประปาใช่ไหมแล้วก็ลิตรละบาทอ่ะ
ครับ ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันกรองกรองไม่ไม่ไม่สามารถกรองรสเค็มได้ไงเค้ก
เขาบอกว่าต้องกรองถึงสองรอบนะป้าถึงจะกรองได้นะฮะเขาบอกว่ากรองรอบเดียวจะไม่สามารถทำให้เป็นน้ำจืดได้แต่ว่าล่าสุดทางโรงพยาบาลศิริราชก็นำระบบ
เอ อ อืม
อาร์ โอ มาใช้และสำหรับการกรองน้ำภายในโรงพยาบาลแต่ว่า
ค่ะ
ต้องไปเช็คอีกทีนึงว่าเขากรองกี่รอบ
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกอย่าอย่าตกใจถ้าเราดื่มน้ำแบบเนี้ยแล้วมันมีรสแปลกแปลกปลงแปลงอย่างเงี้ยก็
ครับ
หาวิธีอื่นน้ำต้องลงทุนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบเนี้ยไม่ไหวอ่ะ
อืมใช่แล้วนะก็มาเตือนกันนะฮะมาที่เรื่องราวของข้อมูลคนไทยป่วยไตแปดล้าน
ต้องดูแลตัวเอง ฮะ
แปดล้านนะฮะอธิบดีกรมการแพทย์เขาบอกว่าจากข้อมูลพบว่าคนไทยป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก ของประชากรหรือคิดเป็นแปดล้านคนในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย
เฮ้ย
สองแสน คน
โรคไตนี่มันมันโอ้โหทำไมเยอะอย่างเงี้ยเค้ก
หลายคนกินเค็มโดยไม่รู้ตัวหลายคนกินเค็มแบบว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเดี๋ยวฉันไปหาหมอแต่ถ้าเกิดไตวายคือตายไวนะฮะ
เหรอ เออ คุณต้องฟอกอ่ะ
ใช่แล้ว
คือคุณไม่สามารถคือไตเนี่ยเป็นอวัยวะสำหรับกรองของเสีย
ครับ
ถ้าไตพัง เอาของเสียออกจากตัวไม่ได้
มันก็ไปสะสมในร่างกายคุณ
มันจะบวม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 ก็ต้องไปฟอก
อืม แต่ตอนนี้เค้กยังไม่ได้เป็นไต
เอาเหรอ
เค้กยังไม่ได้เป็นไตวายนะฮะหลายคนสงสัยว่าอันนี้คืออาการไตวายหรือเปล่าที่มันบวมยังนะฮะอันนี้คือเป็นโดยธรรมชาติของมันเองแล้วเขาบอกว่าตอนนี้คนรอ
บางทีอะเค้กไม่รู้ตัวรู้ป่ะ
ใช่แต่เค้กเป็นคนกินเค็ม
เออเค้กไม่รู้ตัวว่าโอ้ที่เราที่เราบางทีเราปวดหลังอะ
ครับ
ให้ดูว่าเราปวดบั้นท้ายตรงบั้นเอวตรงเนี้ย
อืม
นี่แหละอาการนำของมันปวด
อ่าต้องเช็คนะฮะต้องเช็คนะตอนนี้มีคนรอการผ่าตัดเปลี่ยนไต
เออ
สี่หมื่น คนแต่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายไตเพียงสี่ร้อยคนเท่านั้นป้า
แม่เจ้า โอ้ย
มีคนรอเปลี่ยน สี่หมื่น แต่ได้รับการเปลี่ยนแค่สี่ร้อยคนซึ่งผู้ป่วยไตหนึ่งคนจะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่
เออแพงด้วยนะ
สองแสน บาทต่อคนป้า
เพราะฉะนั้นโรคไตเป็นโรคที่ป้องกันได้โดยการปรับพฤติกรรมการบริโภค
ใช่ครับ
ด้วยการไม่ทานอาหารที่มีรสเค็มแต่แต่เดี๋ยวนี้พวกอาหารถุงสำเร็จรูปอ่ะเพราะว่าเราไม่ทำกับข้าวเองกันใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าคุณคุณพี่คุณแม่ค้าเนี่ยเขาใส่
เอ อ สาดอะไรลงไป
เกลือไปเท่าไหร่ใส่ซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลาขนาดไหนยิ่งใส่มีรสจัด
ใช่ นี่
ลูกค้าชอบ
น้ำมันหอยอ่ะหนึ่งช้อนอ่ะเท่ากับเกลือสี่ช้อน
อืม
เธอเข้าใจไหม
แล้วบางทีเราไปกินอะไรนะคะน้าน้ำมันหอยเอาข้นๆนะแม่ค้าคุณพี่ใส่มาเลยน้ำมันหอยสี่ช้อ่น
เออ ใช หรือว่าไอ้กับข้าวถุงอะเค้กเขาก็มีปริมาณเกลือ แปดร้อยสิบห้าถึงสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัมนะ
ครับ
โอ้โหเยอะนะ
พวกอาหารถุงเช่นไข่พะโล้แกงไตปลาคั่วกลิ้งนะฮะพวกนี้นะให้สังเกตให้เอ๊ะไว้นิดนึงเลยว่าพวกนี้จะมีรสชาติเค็มที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นทางที่ดีได้ซื้อมาทำเองจะสะดวกที่สุด
เออ อืม ก็ป้าเป็นคนเอาข้าวมากินเองที่บ้านจะทำข้าวกล่องให้ใช่ปะล่ะก็ป้องกันแบบนี้แหละพยายามพยายามเพราะเรารู้เลยว่าเราไม่สามารถไปควบคุมคุณแม่ค้าให้ใส่อะไรให้น้อยลงหรือเพิ่มสั่งเขาได้ใช่ไหมล่ะเพราะเขาใส่มาอยู่ในถุงเรียบร้อยอีกอย่างหนึ่งเด็กสมัยเนี้ยกินขนมก๊อบแก๊บอะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ขนมขบเคี้ยวซองทั้งหลายเนี่ยในนั้นมีโซเดียมสูงลองพลิกอ่านดูสลากข้างๆดิปริมาณโซเดียมตึ๊ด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 ไม่ควรบริโภคเกินอะไรต่อวันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องกินโซเดียมขนาดนั้น
ใช่แล้วเขาบอกมีผลสำรวจนะฮะล่าสุดคนที่ป่วยเป็นโรคไตวายเนี่ยตอนแรกพบในผู้ใหญ่ตอนนี้พบในเด็กมากขึ้นอย่างที่ป้าบอกว่าเป็นเพราะเด็กเขามีพฤติกรรมการซื้อขนมก๊อบแก๊บที่เป็นห่อละห้าบาทสิบบาทเนี่ยมากินเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นมีส่วนผสมของเกลือของโซเดียมมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย่ผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะ
จ้ะ นี่ไงนี่ไง กินก๊อบแก๊บ อ่า ใช บะหมี่สำเร็จรูปอีกที่เธอชอบใส่เครื่องปรุงเพิ่มกันอีกเนี่ยเค้กเอ้ย
ใช่ คิดทุกวันนี้เค้กกินโจ๊กอ่ะโจ๊กมันจะจืดๆนะแม่ค้าก็ทำแบบจืดๆมาให้แต่เค้กจะใส่แบบ
อืม อืม ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วแล้วก็ซีอิ๊วขาวน่ะบีบเข้าไปเกือบครึ่งขวด
เออเออ โอ้ยตายแต่มันอร่อยอันนี้ยอมรับ
เวลาไปซื้อเกิด ใช่ถ้าเราไม่ได้ใส่เองปุ๊บเนี่ยเขาที่เขาใส่ถุงไว้ให้ถุงเล็กๆอ่ะเค้กขอเข้ามาสองถึงสามถุง
อ่า จ้ะ ไม่เอาแหละเค้กต้องปรับแล้วไม่เอาเค้กต้องกินน้ำให้เยอะขึ้นแล้วก็ลดทุกอย่างเลยจะเค็มจะหวานจะเปรี้ยวอะไรของเธอเนี่ยคนนี้เขาปรุงทีโอ้โหแม่ค้าร้องไห้อะค่ะ
อืม
<laughs> เครื่องปรุงหายไปครึ่งหนึ่ง
ไม่ได้กลัวว่าเนื้อหมูจะหายนะ
เออ
ซีอิ๊วฉันแพง
น้ำตาลครึ่งโลแล้วมั้งนะก๋วยเตี๋ยวเธอน่ะ
เออ เอามาเตือนภัยกันนะฮะ
อ๋อ
ไตวายคือตายไวนี่คือเป็นแล้วก็ตายถ้าไม่มีเงินรักษานี่พูดเลย
อ่ะ ถูก ใช
นามาที่เรื่อ่งราวของพวกที่ชอบไปลักลอบตัดไม้ทำลายป่ากันบ้างพวกที่เข้าไปลักลอบตัดไม้พยุง
ไม้พยุงป่ะเนี่ยเรื่องไม้พยุงป่ะเนี่ย
แน่นอนที่สุด
อันนี้เป็นความหงุดหงิดส่วนตัวเลยนะเค้ก
ว่า
มันมีข่าวเอาไม้พยุงออกจากป่าทุกวันแต่ไม่เคยที่จะจัดการกฎหมายกฎหมายอะไรปรับเปลิบได้แล้ว
อืม ใช่แล้วนะฮะ
แล้วคนในพื้นที่ที่มีอิทธิพลทั้งหลายนั่นแหละที่เอาไม้พยุงอ่ะไปขาย
แต่ว่าป้าเขาก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ลงไป
เออ
ดูแลตรวจสอบมีการสลับเวรกันทั้งคืนนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดีแต่ชั่วจะจะสามารถทำอะไรเจ้าหน้าที่ที่ไม่ดีได้เหรอ
นี่ไงเขาก็เลยจับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดป้า
โอ้
เราอาจจะมีคนดีอ่ะคนดี
เออ ให้กำลังใจคนดีให้กำลังใจคนดี
คนดีมีคนชั่วก็มีที่เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเขาเลยจับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดมาทำพิธีป้า <laughs> ทำพิธีสาบานตนว่าจะไม่เข้ายุ่งเกี่ยวหรือว่าจะไม่เข้าไปอำนวยความสะดวกให้กับคนที่มาลักลอบตัดไม้พยุง
ฉันเพลียอย่าง
แล้วก็ขอความช่วยเหลือเจ้าอาวาสที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะ
เออบวชเลย
ช่วยเทศนาสั่งสอนรวมไปถึงสาปแช่งคนที่เข้าไปลักลักลอบตัดไม้พยุงแต่ว่าก็ยังพบว่าคนเข้าไปลักลอบตัดไม้พยุงล่าสุดก็เลยมีวิธีป้ามีวิธีการใหม่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
เขาให้เอาลวดหนามเข้าไปล้อมต้นพยุงขนาดใหญ่แล้วก็คาดว่าที่จะมีราคาแพงเนี่ยเอาลวดหนามไปล้อมเลยนะ
เออ อู้
ไปล้อมเลยไปล้อมไปล้อมเพื่ออะไรไปล้อมเพราะว่าการให้คนมาตัดหนึ่งแหละสองถ้าจะมีคนมาตัดไม้พยุงจริงๆมันจะต้องใช้เวลาในการตัดลวดหนามก่อน
นี่เดินสายไฟเลยนะคะปล่อยกระแสไฟฟ้ามันเลยค่ะเอ้าเธอไม้พยุงเนี่ยก็แหล่งรับซื้อมันก็อยู่ประเทศจีนนั่นแหละ
ให้มันดูดตาย โอ้ยนี้โหด อืม จีน
เอออยู่เวียดนามอยู่จีนเนี่ยแหละแล้วนายทุนใครยังไงมันรู้กันหมดแหละ
ใช่ ใช่แล้วครับ
แต่ปราบไม่ได้เพราะอะไรก็เพราะมีคนที่อำนวยความสะดวกอ่ะแล้วก็ได้ประโยชน์ใช่ไหม กิโลกรัมหนึ่งเนี่ยบ้านเราเนี่ยห้าหกพันแต่ไปถึงที่นู่นเจ๊เจ๊เค้กเอ๋ย
ครับ อืม
โอ้โหหลายหมื่นนะ
นี่เขาบอกว่าบางบางคนบางรายนะเข้าไปลักลอบเสร็จปุ๊บนะป้ามันแปรรูปกันในป่าเลย
เออ ก็ใช่มันหั่นเลยอะ
มันแปรรูปกันในป่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ลากกันในป่าเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอารั้วลวดหนามไปล้อมปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มเวลาในการตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปจัดการได้ทัน
เออ เออมันมีมีสัญญาณติ๊ดติ๊ดติ๊ดดังทั่วทั้งป่าอะไรอย่างงี้เหมือนเหมือนรถยนต์ก็ได้นะ
ถ้าเจ้าหน้าที่ดีๆนะ อืม ใช่แต่อันนี้
ให้มันแบบละอายหน่อย
แต่อันนี้ไม่มีสัญญาณว่าแค่ล้อมไว้เฉย
เออ ผีไปไหนหมดผีต้นไม้อะไรพวกเนี้ย <laughs> ไม่หักคอมันเลย
โอ้แต่วิธีป้าก็ลดเนาะปล่อยกระแสไฟ
เออ ไม่เพราะว่าอย่างนี้เราเนี่ยนะปวดปวดหัวใจมากเค้กเวลาไปเมืองนอกเนี่ยนะเข้าไปในป่าต้นไม้เขาใหญ่โตแล้วเขายิ่งอนุรักษ์ทนุถนอมมันไอ้คนบ้านเรานี่มันเป็นยังไงเนี่ยพอต้นไม้ใหญ่ๆนะมันจะโค่นอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
ฮะมันเป็นยังไง
เห็นแก่เงินอันน้อยนิด
เอ
แต่ไม่รักษาผืนป่าของพวกคุณเอง
อ ใช
และเวลาน้ำท่วมน้ำป่าหลากคุณก็ไปโทษภัยธรรมชาติแต่ภัยธรรมชาติมันเริ่มต้นจากคุณเองนะ
่ ค่ะ ใช่แล้วคือเราก็บอกนะอนุรักษ์อนุรักษ์ป่าเนี่ยแต่คนในพื้นที่เองเนี่ยตอนนี้เห็นเงินเห็นเงินมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ตอนนี้การล้อมรั้วลวดหนามเริ่มต้นทำไปแล้วนะฮะในพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาบอกว่าพื้นที่อุบลขอนแก่นปราจีนโคราชเนี่ยจะเป็นแหล่งไม้พยุงตอนนี้เริ่มต้นที่อุบลแล้วก็จะเริ่มทำไปเรื่อยๆให้ครบทุกพื้นที่เริ่มแรกจะทำเฉพาะต้นไม้ใหญ่ๆก่อน
อืม ค่ะ เออ จะหมดป่าหมดแล้ว ค่ะ
ล้อมรั้วไม้ใหญ่ๆก่อนหลังจากนั้นก็จะใช้งบประมาณต้นละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
นี่เขาก็พยายามทำทุกอย่างนะไอ้กรมอุทยานป่าอะไรเนี่ยนะเขาก็พยายามพยายามล่าสุดก็เอารั้วไปล้อมแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยหลวงพ่อนะที่เชียงใหม่นะป้าเคยไปทำข่าวบวชต้นไม้อะเค้กจับต้นไม้บวชเหมือนเขาเป็นพระรูปหนึ่งอะ
ใช่ ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้ต้นไม้น่ะมีชีวิตอยู่ปรากฏว่าก็โดนนายทุนยิงตายอะ
อืม โอ้ย
นายทุนยิงพระตายแล้วคดีก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการทำลายทรัพยากรเนี่ยมันมีความอิทธิพล
อืม ครับ
มันมีเรื่องสลับซับซ้อนมันมีผลประโยชน์อะไรอย่างนี้เยอะเพราะฉะนั้นใครมีวิธีนะคุณผู้ชมค่ะใครมีวิธีที่จะช่วยเหลือให้ทรัพยากรบ้านเรามันอยู่นะ เอส เอ็ม เอส มาบอกหน่อย
ลองลองนึกหน่อยนอกจากการล้อมรั้วลวดหนามแล้วมีวิธีอะไรที่มันดีเลิศกว่านี้นี่การล้อมล้อมรั้วลวดหนามนะป้าเขาบอกมีการติดป้ายบอกชื่อด้วยนะ
อืม
ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาเพื่อนบ้าน
เออ
คือประมาณว่าถ้า
บางทีไอ้ไอ้เพื่อนบ้านมันมาลักลอบตัด
เออเพราะฉะนั้นแกอ่านภาษาไทยไม่รู้เรื่องใช่ไหมฉันติดภาษาโทษนะไม่ได้ว่าคนเขมรนะฉันติดภาษาเขมรไว้ด้วยเออเผื่อแกจะเป็นคนเขมรมาตัดแกจะได้อ่านภาษาเขมรออกนะฮะ
เออ เออ อืม
รวมถึงพื้นที่จังหวัดไหนป่าไหนอยู่ในเอ่อติดกับเพื่อนบ้านจังหวัดพม่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะติดภาษาพม่าทิ้งไว้ด้วย
หัวหน้าอุทยานทับลานเนี่ยคุณเทวินมีทรัพย์นะคะแกบอกว่าไงว่าจับได้ทุกคืน
ครับ <laughs>
จับคนในและนอกพื้นที่ที่มันมาลักลอบตัดไม้พยุงได้ทุกคืน
ครับ
พวกนี้เนี่ย คือแบบจับได้แล้วก็แบบมันไม่สำนึกอะเค้กก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยอยากให้หลวงพ่อไปเทศ
อืม ไปเทศนาไง
ไปเทศสอนให้มันมีสำนึก
แล้วมันฟังไหมมันสำนึกไหม
ก็มันก็ยังคือสมมุติว่าจับฉันได้ใช่ไหม
อืม ใช่
ฉันก็ไปฟังหลวงพ่อแต่เดี๋ยวเพื่อนมันมา <laughs> อีกคนตัวใหม่มันไม่สำนึก
ใช่
โอ้ยนี่เหนื่อยนะเพลียเนาะประเทศเรา
ใช่เพลียเพลียเพลียแคมสิบหกวาวมาก
เออ
นะฮะอ่ะ
มีแต่คนรักต้นไม้อะประเทศอื่นอะประเทศเราเนี่ย
ใช่แล้วนะฮะ
ขายทรัพยากรกินไม่เจริญนะยะ
เออแล้วไปขายแล้วขายได้เงินนิดเดียว
ฉันบอกให้ เออ
แล้วพอพ้นน้ำหลากมาตายตายหมู่เลย
อ่ะ จ้ะ
อ่ะไปที่
เครียดเลยเครียดเลยฉัน
อ่ะจริงๆ เราที่ช่างภาพหัวเราะก็จริงอะเวลาน้ำป่ามามันตายกันหมดนะ
เอาจริงนะ จำน้ำก้อนน้ำชุนได้ไหมล่ะ
โอ้
โอ้ยไม่เหลือเลยเฮี้ยนหมดเลย
นั่นน่ะสินะเอามาที่เรื่องราวของต่างประเทศกันนิดนึงนะเรื่องต้องใจตั้งใจฟังกันดีๆ
ตั้งใจตั้งใจ
เป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างม็อบ
เออฉันต้องให้เค้กเล่านะเรื่องเนี้ย
ที่ประเทศยูเครนคุณผู้ชม
เออเออ
ท่ามกลางความรุนแรงที่เกิดขึ้นความวุ่นวายทางการเมืองในยูเครนนะฮะใครจะไปเชื่อว่ามันเกิดความรักระหว่างคนที่ไปประท้วงกับตำรวจปราบจลาจล
มันเคยมี นิยายรักระหว่างรบอันนี้รักระหว่างม็อบ
ใช่ ใช่แล้วนะฮะน้องลิเดียเธอชื่อว่าลิเดียพานคีฟอายุ
เฮ้ยสวยว่ะ
ยี่สิบสี่ ปีเธอเป็นอาชีพนักข่าวเธอก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ไปประท้วงของยูเครนนี่แหละที่ออกมาประท้วงตามถนนเพื่อที่จะต่อต้านการคอร์รัปชันแล้วเธอก็ได้พบกับอังเดร
อังเดรเป็นใคร
อังเดรก็คือตำรวจปราบจลาจล
ฮะ
โดยฟังนะโดยน้องลิเดียนี่นะเธอเป็นนักข่าวใช่ไหมเธอจะทำหน้าที่เป็นโล่มนุษย์
เออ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  อ๋อยืนแนวหน้าเลย
ป้องกันใช่อยู่แนวหน้าป้องกันระหว่างตำรวจปราบจลาจลกับพี่น้องมวลชน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เธอทำหน้าที่เป็นโล่มนุษย์อยู่นี่นะฮะก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งคอเข้ามาที่เธอเป็นเพื่อนของเธอโทรเข้ามาประมาณว่าลิเดียแกช่วยไปดูเพื่อนที่อยู่ในม็อบข้างหลังหน่อยสิว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง
เออ เออเออ
ทีนี้ลิเดียก็บอกว่าแกสายเนี้ยฉันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยแกโทรมาที่อีกเบอร์หนึ่งของฉันได้ไหม
อืมอืมอืม
ทีนี้เพื่อนอย่างเบอร์อะไรเบอร์อะไรแกลิเดียก็เลยบอกเบอร์ตะโกนบอกแต่บอกศูนย์แปดหนึ่งตึ๊ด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 อีนั่นก็ถามว่าเบอร์อะไรเบอร์อะไรลิเดียก็เลยบอกรอบที่สองอีนี่ก็ศูนย์แปดหนึ่งตำรวจได้ยินตำรวจเบมเข้าหัวอันนี้คือเรื่องจริง
ตะโกนบอกตะโกน เออ เห็นเขาสวยไง
ใช่เห็นเขาสวย
เห็นเขาสวยไง
ตำรวจตำรวจใช่ไหมตำรวจป้องกันปราบจลาจลอยู่ตำรวจได้ยินลิเดียเบอร์นี้ใช่ไหมจำเข้าหัวสักพัก
เออเออ เออ เออ
คุยเสร็จลิเดียบอกว่ามีวันหนึ่งมี message ข้อความเข้ามาที่มือถือ
message นั้นคือข้อความว่า
message ก็บอกว่าแม้ แม้จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นสารพัด
เออ
แต่ผมก็ยังจำเบอร์โทรของคุณได้ตอนที่คุณให้เบอร์โทรกับเพื่อนไป
เออ
ผมไม่รู้จักชื่อคุณด้วยซ้ำในคืนนั้นผมยืนถือโล่อยู่ด้านหน้าคุณเมื่อคุณพยายามบอกตำรวจไม่ให้ก้าวเข้ามาผมรู้ในทันทีว่าผมต้องการที่จะแต่งงานกับคุณจากอังเดร
เวอร์
เอ อนะจ๊ะหลังจากนั้นก็ลิเดียก็งงใครส่งข้อความมาหาฉันแต่ว่าก็มีการพูดคุยกันแล้วก็นัดเจอกันในที่สุดหลังจากนั้นก็ก่อเกิดเป็นความรักกันเกิดขึ้นนะฮะ
อ่า อือหือมันนิยายชัดๆอ่ะ
พอ เรื่องราวนี้เป็นข่าวโด่งดังไปเสร็จปุ๊บทางรายการทีวีของยูเครนก็ติดต่อให้ลิเดียไปออกรายการทีวีเพื่อที่จะให้ลิเดียนะฮะไปเล่าถึงความรักรักกันได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงนะแล้วรายการนั้นเป็นรายการสด
อืม อืม ค่ะ
ทางรายการก็คาดหวังว่าโอ้ลิเดียมาเสร็จปุ๊บลิเดียต้องเล่าเลย
เล่าขอ
เออเบอร์นี้ได้จากนู้นไปคนนี้เขาโทรมาคุยกับฉันแต่ไม่จ้ะ
ไม่เล่าเรื่องตัวเอง
ลิเดียไม่เล่าเรื่องความรักของลิเดีย
เออ
ลิเดียเธอเล่า เรื่องราวความล้มเหลวของรัฐบาลและการปล่อยข่าวโกหกเกี่ยวกับผู้ประท้วง
เธอ
ผู้ชมสะใจมาก
เขาเป็นนักข่าวนะเธอ
ใช่ผู้ชมในห้องส่งสะใจมากนะก็ยกขึ้นปรบมือให้กับลิเดียแต่ความรักของลิเดียกับอังเดรก็เดินหน้าต่อไปมีจริง
เออ นี่ อ่า มีจริงไหมความรักมีจริง
มีจริง
แต่ว่าเธอก็ฉวยโอกาสที่เธอได้ออกสื่อ
อืม
พูดเรื่องจุดยืนของการไปชุมนุมประท้วงเฮ้ยเก่งอ่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเคสจะไปชุมนุมบ้างเพราะว่า
แล้วเค้กจะตะโกนบอกเบอร์โทร
ถูกเพราะว่าตำรวจปราบจราจรในในบ้านเราหน้าตาดีๆเยอะ
อ่า อ่าแต่ว่าคนที่จะไปหาเค้กคือสันติบาลนะ
มันรวบตัวไป เออจริงมันรวบตัวไปอ๋อบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหมรวบมันทั้งครอบครัวเลย
นี่มันไอ้หน้าตาดีเนี่ยเขาไม่ยืนถือโล่นะไอ้พวกหน้าตาดีหล่อๆเลยนะ
เออ มีมีมีอยู่นะมีอยู่นะมีหน้าตาดีแต่
จริงเหรอเธอตาดีเขาใส่อะไรบางๆเธอยังเห็นอีกเหรอ
แต่เขามีครอบครัวแล้วบางคนอ่ะ
อ๋อ เราต้องมีมนุษยธรรมอย่าไปยุ่งกับเขาไม่เอาฉันบอกเบอร์ให้ก็ได้เธอชอบใครเดี๋ยวฉันไปทำข่าวแล้วฉันไปบอกให้
อืม เออ มาอยากไปยืนด้วยตัวเองไงอยากจะมีโมเมนต์นี้แบบเพื่อนถามว่าเบอร์แกเบอร์อะไรแล้วก็บอกเอ้ยศูนย์แปดหนึ่งนี่แล้วเขาก็จำเข้าหัวไง
อ๋อ อ๋อ อันนี้มันบุพเพสันนิวาสเค้กเขาเกิดมาคู่กันใครจะไปเชื่อเนาะยืนไอ้นี่ก็ยืนถือโล่ไอ้นี่ก็ยืน
เออ
ยืนชุมนุมเออแล้วมันก็รักกันอ่ะเอามั่งมะ
ยืนเป็นโลกมนุษย์อ่ะ เกิดขึ้นที่ยูเครนนะฮะ
ปะ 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 ปทุมวัน
กลัวกลัวจะตายก่อนสิป้า
ไปปทุมวันสักตีหนึ่งนะ
ระเบิดลงไม่ได้อ่าน เอส เอ็ม เอส หรอกตายก่อนนะอ่าละนี่ก็เล่าให้ฟังกันเป็นเรื่องราวต่างประเทศที่เกิดขึ้นที่ประเทศยูเครนหวังว่าประเทศไทยจะมีแบบนี้บ้างนะฮะ
อืม น่ารักน่ารัก ค่ะ ค่ะ
ในท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรง
ความรักเป็นเรื่องที่ดีหมดอ่ะเกิดตรงไหนก็ดีหมดอ่ะสงในสงครามยังมีความรักเลยเห็นปะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่แล้วครับ
เออบางทีอาจจะไม่ได้รักแบบฉันชู้สาวแต่ว่ารักแบบเพื่อนกันได้ช่วยเหลือดูแลกันอะไรอย่างนี้ก็ดีนะอืม
อืม ครับ อ่ะพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่เรื่องราวของมือทำรวยวันนี้
จ้ะ
มือทำรวยมือทำรวยน้องตั๊กกี้ก็ทำยังไงบ้างมือทำรวยป่ะเออนะฮะจะพาคุณผู้ชมไปชมเตียงรูปรถ
รวย อืม
เตียงรูปรถ
เตียงเตียงนอนเนี่ยนะ
เตียงนอนทำเป็นรูปของรถนะฮะเขาบอกว่าผลิตเองด้วยจากโรงงานแล้วก็มีขายปลีกกับขายส่ง
โอ้ดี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 
ดีไซน์เก๋มากเป็นรูปรถรูปร่างจะเป็นยังไงติดตามได้จากน้องตั๊กกี้ศรีสุพิตาฮะ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับตักกี้ในช่วงของมือทำรวย และในวันนี้ตักกี้จะพาคุณผู้ชมไปถอยรถซิ่ง เดี๋ยวเราไปซิ่งกันเลยดีกว่าค่ะ Let's go เอ๊ะ รถแล้วพวงมาลัยอยู่ตรงไหน อืม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่คะทำไมโชว์รูมรถถึงไม่มีพวงมาลัยเลยคะ
อ๋อนี่ไม่ใช่โชว์รูมรถครับอันนี้เป็นโชว์รูมเตียงรถครับ
เป็นเตียงรถอ๋อ
ครับ
อันนี้คือพี่โย
ครับ
เจ้าของ ถามหน่อยค่ะ สงสัยจังเลยว่าพี่ไปได้ไอเดียเตียงรถนี้มายังไงคะ
ก็ไอเดียมันก็เกิดมาด้วยความบังเอิญนะครับ ก็เกิดจากลูกชายชอบรถ
อือฮึ
ชอบรถ แล้วก็บวกกับแฟนอยากได้เตียงสักอันหนึ่งให้ลูกชาย
ค่ะ
แล้วก็บวกกับผมเป็นคนออกแบบเรื่องเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว มันก็เลยออกแบบไปออกแบบมาได้เตียงเป็นเตียงรถขึ้นมา
อืม ก็เลยเป็นเตียงรถให้ลูกชายของตัวเองซะเลย
ครับ
ที ซี Bed Car เตียงรถรูปแบบแปลกที่ไม่เหมือนใคร ผลงานของพี่โยเจ้าของไอเดีย ซึ่งความคิดที่จะทำเตียงรถนี้ก็เกิดจากลูกชายของพี่โยที่ชอบรถ ไม่ว่าจะไปที่ไหน คุณแม่กับคุณลูกก็ต้องมีโมเดลรถต่างๆ ติดไม้ติดมือกลับมาเสมอ พี่โยจึงคิดดีไซน์เตียงให้เป็นรถซะเลย อ๋อตัวตัวนี้นี่ถือถือว่าเป็นตัวท็อปของเราเลยใช่ไหมคะ
ครับคำว่า top ก็คือเป็น option option ของของไฟก็มีไฟมีสติกเกอร์สติกเกอร์สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อลูกชายได้เปลี่ยนวันเดือนปีเกิดได้เปลี่ยนตัวเลขได้
อืม เก๋ตรงนี้ ที ซี Bed Car ถึงจะไม่ใช่รถจริงๆ แต่อุปกรณ์และออปชั่นเสริมของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะลูกค้าสามารถเลือกรถสุดเท่ได้ถึง สี่ แบบ สี่ ไซส์ เลือกสีได้มากกว่า ห้าสิบ สี และสามารถเปลี่ยนล้อแม็กได้จุใจถึง สิบ แบบเลยทีเดียว ยังไม่พอ นอกจากนี้ยังตกแต่งได้ด้วยไฟ แอล อี ดี เพิ่มสติกเกอร์แต่งรถ และเลือกชื่อวันเดือนปีเกิดได้อีกด้วย หากใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่โย และเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ ที ซี เบดคาร์ ดอท คอม ทางร้านจะมีบริการจัดส่งให้ถึงที่ภายใน สิบสี่ วัน หรือถ้าใครอยากที่จะเข้ามาชมของจริง ก็มาได้ที่ ที ซี Bed Car Showroom อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนี่เองค่ะ ดีไซน์รถมันเก๋ขนาดนี้แล้วนะคะ มันจะต้องมีการแต่งให้เต็มออปชั่น นี่ ไม่ธรรมดา ยังไงก็สามารถติดตามได้นะคะว่าสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ที่อยากจะสร้างจินตนาการให้สำหรับคุณน้องๆหนูๆ หรือว่าอยากจะตกแต่งห้องนะคะ ให้มีดีไซน์ที่เก๋นะคะ โดยการที่ใช้เตียงรถมาตกแต่งห้องของคุณให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เอาละค่ะสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่ในวันนี้เนี่ยให้เราเนี่ยได้มาดูไอเดียเจ๋งๆนะคะ แล้วก็ได้ดูถึงผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับในวันนี้ตักกี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ แต่จะเป็นอะไรติดตามกันให้ได้นะคะ ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ